กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
ค่ะ
นมัสการครับ
มาตามแนวทางเลขลาวพัฒนาของปู่เนาะค่ะ
ลาวพัฒนาจ้ะ
ค่ะ
ครับผม
มื้อวันที่สี่เนาะค่ะปู่
คนก็โทรมาดีดีเด้วันที่สี่
ค่ะวันที่สี่
คนโทรมาดีดี
กรกฎาคมค่ะ
ของปู่ก็ได้
ค่ะ
ยังว่าปู่ว่าคันโทรมาดีปานนี้ลาวกับฮานอยสิเปิดช่องให้ซะเด้อแต่ก็เลยเปิดให้
อืม
<laughs> ค่ะ
ช่องของปู่
ค่ะ
โทรมากับท่านโดนก็โทรมาท่านโดนก็โทรมาเขาถามว่าเอาคือโทรมาน้องน้องเบลว่ามีคนเอาให้เลยโทรมาว่าซั่น
ค่ะปู่
เรียกว่าคนเลยคนเป็นมันเป็นของจับ
ครับผม
ค่ะเล่า
ลาว
เล่าครับ
ค่ะปู่
พัฒนาลาวพัฒนามีวิ่งบนวิ่งล่างให้น้ำเลือดเที่ยวนี้เด้อลาว
ค่ะปู่
แต่ก่อนมีวิ่งกลุ่มเดียวมีวิ่งคู่เดียววันนี้เอาให้สองคู่ไปเลย
อืม ครับ
ค่ะ
ให้แปลกๆไปเลย
<chuckles>
อืม
ค่ะปู่
ครับผม
ล่าง
เด็กเคียงบนล่างนะครับ
บนล่างบนล่างเอาเลขเคียงก่อนศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
สามสี่เจ็ดแปดวิ่งบนไปเลยการมากลับมาเขียนอีกวิ่งสี่
ค่ะ
สี่
สามวิ่งบนหลุดเลยบน
ค่ะ
เน้นเน้นทั้งสองตัวเลยป่ะปู่
เน้นทั้งสองตัวเลยจับคู่หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่สามศูนย์สามหนึ่งสามหนึ่งสี่สามสี่สามเจ็ดแปด
สี่กับสาม
เจ็ดแปด วิ่ง
วิ่งล่างเนาะ
วิ่งล่างตัวนี้ สามศูนย์ ศูนย์ ล่าง
อืม
เด่นสามร่องศูนย์เนาะค่ะ
แมน บาทนี้ก็กลมไปกันกลม ที่หนึ่งศูนย์
ค่ะ
สามศูนย์ สี่สามให้สามกลม
ค่ะ
อืม
สามตัว สามตัว สาม หนึ่งศูนย์
ค่ะ
อืม ครับ
ศูนย์ สี่ สาม สี่ สาม
อ๋อสามตัวนี่ก็มี
ศูนย์
มีสองหางเท่านั้นเนาะ
สองหาง
สลับกันเอาเนาะค่ะปู
อืม
สลับกันเนาะ
ปู่บ่จับ
บ่ตัดตัวใด
ค่ะ
ทอกัน
อืม ปู่บ่จับเบิ้ลให้บ่ปู่
บ่ มันเบิ่น
<laughs>
เฮ็ด
งวดว่า
มันงวดจับเบิ่นวันจันทร์มันไปออกวันพุธมาออกวันศุกร์
อืม
ค่ะ
มันมาตีทั้งหลังมัน
เออครับ
ตีละแล่นนะ
อืม
<laughs> ปล่อยแต่วันจันทร์บ่ได้เลขเบิ่น
ค่ะปู ค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะแนวทางเลขลาวพัฒนาของปูหาแปดเนาะค่ะในงวดวันที่สี่กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ ปูไหมาเนาะค่ะ บนล่างเนาะค่ะเลขเคียงของปูก็มีศูนย์หนึ่งสามสี่เจ็ดแปดเนาะค่ะ วิ่งที่สี่กับสามเนาะค่ะ เน้นที่สี่กับสามเนาะค่ะ จับคู่ให้ก็มี หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่สามศูนย์สามหนึ่งสี่สามเจ็ดแปดเนาะค่ะ วงกลมให้ที่หนึ่งศูนย์ กับสี่สามกับสามศูนย์เนาะค่ะ ค่ะ วิ่งล่างก็คือ ศูนย์กับสามเนาะค่ะ ค่ะ ชุดวิ่งสามตัวเนาะคะก็มีสามหนึ่งศูนย์เนาะคะศูนย์สี่สามสี่สามศูนย์เนาะค่ะ ค่ะ ปูว่าทอๆกันเนาะค่ะบอเน้นตัวใดเน้นทั้งสามตัวเลยเนาะค่ะสำหรับชุดวินสามตัวเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะคะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะคะขอพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเนาะคะโชคดีเนาะค่ะถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันเนาะค่ะในงวดวันที่สี่กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะพบพอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ